ต้นยางพาราบริเวณนี้เป็นแปลงล่าสุดที่นายเทียบสมานมิตรชาวบ้านหนองพะวาตัดสินใจโค่นเพื่อนำไม้ไปขายหลังเขาสังเกตได้ว่าใบและลำต้นเริ่มมีสภาพคล้ายกำลังจะยืนต้นตาย บริเวณใกล้เคียงกันพบต้นยางพาราอีกจำนวนหนึ่งมีสภาพยืนต้นตาย นายเทียบบอกว่าเนื้อไม้ด้านในผุกร่อนไม่สามารถนำไปขายหรือใช้ประโยชน์ได้ และนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้เขาต้องตัดสินใจโค่นต้นยางพาราส่วนที่เหลือเพื่อพอให้ได้เงินจากการลงทุนกลับมาบ้าง แม้จะน้อยมากเมื่อเทียบกับระยะเวลาการลงทุนมานานกว่า 10 ปี
ก็ที่ตายพันกว่าต้นนะครับ
แล้วตอนนี้มันยังลามไปข้างหน้าด้วยเหรอคะ
ก็ไปนะที่เราเคยเห็นที่เห็นเริ่มเนี่ยเริ่มทิ้งใบเริ่มเหลือน้อยน้อยนั่น ถึงต้องตัดสินใจที่เหลือต้องตัดสินใจค่อน เอาออกไม่งั้นก็แห้งตายหมด
นายเทียบตั้งข้อสังเกตว่าความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้เกิดขึ้นหลังสภาพน้ำในแหล่งน้ำและลำรางมีการปนเปื้อนสารบางอย่างที่มีสีและมีกลิ่นเหม็น สระน้ำของเขาอยู่ติดกับรั้วโรงงานบริษัทวินโปรเซสจำกัดประกอบกิจการคัดแยกและฝังกลบของเสีย ซึ่งเมื่อวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมาเขาและชาวบ้านทั้งหมด 15 คนเป็นโจทยื่นฟ้องบริษัทในฐานกระทำการละเมิดพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมเพื่อขอให้มีการฟื้นฟูและเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อทรัพย์สินรวมกัน 47 ล้านบาท
แต่จริงๆตอนนี้อาจารย์เทียบอยากก็ฟื้นฟูให้เร็วที่สุด
อืม
เพราะมันยังมันก็ถ้าฟื้นฟูแล้วเราก็ยังทำอะไรได้ใช่ไหม
อืม
ถ้าอยู่อย่างเงี้ยเป็น10 ปีก็ทำอะไรไม่ได้
อืม
มันเยอะเนี่ยไม่ใช่แต่ของเทียบของชาวบ้านไอ้ ไม่ใช่น้อย
มันเป็นแบบสีนั่นเลยอะ
แล้วเมื่อก่อนเป็นไหม
ไม่เป็น
ไม่ต่างจากที่นาของชาวบ้านคนนี้สภาพนากลายเป็นพื้นที่น้ำท่วมขังเธอบอกว่าสีของน้ำและดินต่างจากเมื่อก่อนอย่างเห็นได้ชัด การมีที่ดินอยู่เพียงผืนเดียวแต่ไม่สามารถทำกินได้ทำให้เธอตัดสินใจยื่นฟ้องเพื่อให้เกิดการฟื้นฟูและเยียวยาด้วยเช่นกัน
เพราะปกติจะปลูกพวกเตยพวกผักหนามแต่ผักพวกนี้ขายไง
อืมแต่ตอนนี้คือไม่มีที่ดินทำกินแล้ว
อืม
คือเรามีแปลงนี้แปลงเดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วตอนนี้อยากให้เขามาแก้ไขให้ยังไง
ก็อยากให้ฟื้นฟูอะ
เราคาดว่าจะได้รับผลกระทบประมาณ 838 ไร่ทั้งน้ำและดิน
นี่เป็นข้อมูลยืนยันจากกรมควบคุมมลพิษสรุปพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการปนเปื้อนของสารมลพิษทั้งทางดินและทางน้ำรวมทั้งหมด 838 ไร่
ดินเนี่ยมันจะไม่แผ่วงกว้างมากเท่าไหร่
เฉพาะที่มีการปนเปื้อนเข้มข้นกินพื้นที่ 122 ไร่ ซึ่งบริเวณนี้จำเป็นจะต้องใช้วิธีการขุดดินที่พบการปนเปื้อนของสารอินทรีย์ระเหย สารโลหะหนัก และมีสภาพเป็นกรดออกไปกำจัด เบื้องต้นคำนวณความลึกที่จะต้องขุดดินออกไปบำบัดอยู่ที่ 1.5 เมตร และจะต้องนำดินใหม่เข้ามาถมคืนเพื่อฟื้นฟู จากการคำนวณค่าใช้จ่ายของกรมควบคุมมลพิษที่บริษัทจะต้องชดใช้เพื่อเป็นการฟื้นฟูสภาพน้ำและดิน รวมถึงความเสียหายที่เกิดกับภาครัฐ อยู่ที่มากกว่า 1,300 ล้านบาท โดยกรมควบคุมมลพิษในฐานะหน่วยงานรับผิดชอบ จะเป็นผู้ยื่นฟ้อง
แต่ในส่วนของกรมเนี่ยกรมจะฟ้องแยกต่างหากนะซึ่งเราจะคำนวณทั้งในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายที่ต้องฟื้นฟู ดินทั้งหมด ค่าใช้จ่ายที่ต้องฟื้นฟูน้ำทั้งหมด ค่าใช้จ่ายที่เกิดความเสียหายต่อรัฐ หรือแม้แต่ค่าใช้จ่ายของเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานต่างๆในการที่จะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการที่จะต้องไปดำเนินการตรวจสอบ ก็เราก็จะคิดหมดก็จะคำนวณหมดแล้ว
ข้อมูลจากกรมควบคุมมลพิษยังพบว่าแม้จะมีคำสั่งจากสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดระยองให้บริษัทวินโปรเซสจำกัดหยุดประกอบกิจการโรงงานทั้งหมดตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี 2563 แต่ปัจจุบันยังคงมีการรั่วซึมของสารมลพิษออกสู่พื้นที่ภายนอก เนื่องจากภายในพื้นที่โรงงานยังมีแหล่งน้ำที่ปนเปื้อนสารโลหะหนัก แม้บริษัทจะมีการทำแนวคันดินกั้นไว้แล้วก็ตาม
แม้ว่าจะมีการทำคันดินแล้วก็ตามแต่ก็ยังมีการพังทลาย ของคันดินซึ่งตอนนี้ทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมก็ได้แจ้งให้ทางโรงงานขุดบ่อเพิ่ม เพื่อจะให้เป็นแหล่งพักน้ำไม่ให้ไป ไหลล้นไปที่บริเวณที่มีน้ำมีสารอันตรายสะสมอยู่เพื่อไม่ให้ล้นออกไปในพื้นที่ ของเกษตรกรที่อยู่ข้างเคียง
พี่พอดีมาจากThaiPBS อะค่ะ จะติดต่อเจ้าของโรงงานอะ พี่โทรถามให้หน่อย
เดี๋ยวแป๊บได้ไหมครับ
ได้
ทีมข่าวพยายามติดต่อไปยังกรรมการบริษัทวินโพเซสจำกัดแต่ไม่ได้รับการติดต่อกลับเพื่อชี้แจงข้อมูล
ให้เขาโทรติดต่อกัน
ได้
ขณะที่ข้อมูลจากมูลนิธิบูรณนิเวศระบุว่าบริษัทวินโปรเซสจำกัดได้ยื่นใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานคัดแยกและฝังกลบของเสียในเดือนตุลาคมปี 2554 ท่ามกลางเสียงคัดค้านของชาวบ้านในพื้นที่ ทำให้ยังไม่ได้รับใบอนุญาตในเวลานั้น ในขณะที่ยังไม่ได้รับใบอนุญาตกลับเริ่มมีปัญหากลิ่นเหม็นน้ำเสียจนเป็นประเด็นร้องเรียนให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องการลักลอบฝังกลบขยะมาหลายครั้ง ปี 2556 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบพบว่าโรงงานครอบครองวัตถุอันตราย เช่นน้ำมันหล่อลื่นที่ใช้แล้ว แต่โรงงานกลับไม่สามารถแสดงใบอนุญาตครอบครองได้ แต่ในปี 2560 บริษัทกลับได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงาน 2 ใบ คือกิจการเกี่ยวกับการอัดเศษกระดาษและหล่อหลอม จนกลายเป็นประเด็นที่ชาวบ้านตั้งคำถามถึงหน่วยงานที่ออกใบอนุญาตในเวลานั้น และตั้งคำถามถึงความรับผิดชอบต่อสถานการณ์ปัญหาที่ชาวบ้านต้องเผชิญมานานนับ10 ปี วิลาสินีสุภรส ไทย PBS รายงาน